6 กุมภาพันธ์ 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้ว เราจะมารายงานให้ท่าน หรือว่าอัปเดตผลจากการที่เราดำเนินการหยุดน้ำเพื่อเอาดอกทุเรียนต้นนี้นะครับ แต่เดิมนั้นทุเรียนต้นนี้ที่เราเริ่มทำการหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอก เราเริ่มเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าในช่วงนั้นหลังจากที่เราหยุดให้น้ำไปประมาณ 4 วัน แล้วก็มาให้น้ำแล้วก็หยุดไป 4 วัน แล้วก็ให้น้ำผ่านไปประมาณสัก1สัปดาห์ เราก็เลยทำการแต่งกิ่งทุเรียนต้นนี้ ในช่วงนั้นที่เราทำการแต่งกิ่ง เราถือว่าเป็นการแต่งกิ่งที่มากมายนะครับ จากแต่เดิมนั้นต้นเขามีใบมีกิ่งเยอะเราแต่งแบบมากมายเลยก็ทำให้ต้นทุเรียนต้นนี้ดูโล่งโปร่ง มาถึงวันนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าต้นทุเรียนต้นนี้ไม่ออกดอกเลย เนื่องจากว่าการกระทำของเราที่ผิดพลาดนั่นคือ ในช่วงที่เราหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอกนั้น เรามาแต่งกิ่ง นั่นคือข้อผิดพลาด จากนั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าต้นทุเรียนต้นนี้ออกดอกมาเพียงประมาณ 4-5 พวงเท่านั้นเอง มาถึงวันนี้ดอกที่เขาออกมานั้นก็บานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูร่องรอยของการที่ดอกเขาบาน นี่ครับคือร่องรอยการที่ดอกทุเรียนที่เขาออกมา เขาออกมาไม่เยอะแต่ว่าเขาก็บานณขณะนี้ ถ้าหากว่าเรานับแล้วก็จะเป็น1พวง2พวง3พวง4พวง5พวงประมาณนี้นะครับ ประมาณ5พวง6พวงเท่านั้นเอง <coughs> แต่ก็ถือว่าออกไม่เยอะ ทีนี้เราก็จะเก็บเอาบทเรียนหรือว่าถอดบทเรียนของการที่เราดำเนินสำหรับทุเรียนต้นนี้ไว้ปีหน้า ปีนี้แม้ว่าจะออกดอกมาเท่านี้ก็ไม่เป็นไร เราจะเริ่มทำการสะสมอาหารต่อไปนั่นก็คือการให้น้ำไปเป็นปกติให้ปุ๋ยไปเป็นปกติ เพื่อเป็นการบำรุงต้นนี้ ให้เขามีความสมบูรณ์เอาไว้ในฤดูกาลหน้าค่อยออกดอกมาก็ได้ อันนี้คือบทเรียนที่เราอยากจะนำมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆว่า กรณีที่เราหยุดน้ำเพื่อที่เราจะเอาดอกทุเรียนนั้น ข้อผิดพลาดของเราก็อย่างที่บอกไปก็คือเรามีการมาแต่งกิ่งนั่นเอง นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดการสะดุด เมื่อเกิดการสะดุดเกิดการชะงัก การออกดอกของเขาก็พลอยบกพร่องไปด้วย แต่ว่าณขณะนี้เขากำลังแตกยอดอ่อนออกแตกแขนงแตกยอดอ่อนออกมาแล้ว เพราะว่าเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ในช่วงที่เราหยุดนั้น ก็พอที่จะเป็นบทเรียนให้พวกเราได้ทราบว่า ในช่วงที่เราหยุด น้ำเพื่อที่จะเอาดอกนั้น เราอย่าเพิ่งไปแต่งกิ่ง เราอย่าเพิ่งไปแต่งแขนง เราปล่อยไปก่อน แม้ว่ากิ่งเขาจะเยอะแขนงเขาก็จะเขาเยอะก็ไม่เป็นไร พอดอกเขาออกมาแล้วเราค่อยมาแต่งแขนงภายหลังก็น่าจะโอเค โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ